สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เรามาผลิตปุ๋ยเพื่อสุขภาพกันนะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ อินทรีย์ 100% เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทำยังไงนะ นี่นะเห็นไหมครับหญ้านะเป็นหญ้าสดๆนะเพื่อนๆเราก็ต้องมาย่อยมันก่อน เพื่อให้มันแหลกๆเพราะเราไม่มีเครื่องย่อยนะ อันนี้จะเห็นว่ามันจะแหลกบ้างนะแต่ก็แหลกไม่หมดเพราะเมื่อวานเราใช้เครื่อง ตัดหญ้านะตัดออกมา เป็นหญ้าสดๆเลยนะอาจจะมีแห้งบ้างผสมบ้างแต่เราก็จะเอาแบบหญ้าแห้งด้วยแล้วก็หญ้าสดด้วยรอบนี้ใช้หญ้าล้วนๆนะเพื่อนๆจะไม่มีกระถินนะเพราะ เพื่อนๆถามว่า ไม่มีกระถินใช้หญ้าได้ไหมได้เหมือนกันถ้าเราอยากให้ผักโตไวเราต้องใช้สีเขียวนะ เป็นสีเขียวของหญ้าหรือสีเขียวของกระถินก็ได้แต่เที่ยวนี้เป็นสีเขียวของหญ้านะเป็นหญ้าสดนะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ตัดไว้นะ แต่เดี๋ยวเราจะมาย่อย เพราะว่าเราอาจจะเห็นว่าเขียวบ้างไม่เขียวบ้างเพราะว่ามันโดนเครื่องตัดหญ้าย่อยมาแล้ว แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่สีเขียวนะเพื่อนๆ เพราะว่า ผักอ่ะถ้าจะโตไวเนี่ยมันต้องเน้นไนโตรเจน ไนโตรเจนก็จะมีอยู่ในพืชสีเขียวเช่นกระถินสด ถ้าใครหาไม่ได้ก็เป็นหญ้าสดก็ได้นะ หรือไม่ก็พวกหญ้าเนเปียอะไรพวกนี้แต่เราไม่มีไงเราก็มีแบบนี้เราก็เอาแบบนี้นะ วิธีการก็คือย่อย ไม่ยากนะย่อยเอา เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะอาจจะ ย่อยแล้วก็ จะหยุดคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆอ่ะจะมาผสมให้ดูนะเพราะว่า คลิปมันจะต้องยาวนิดนึงเพราะบางทีคลิปสั้นมากบางทีดูแล้วไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ยาวมากนะพยายามจะให้สั้นๆไว้แต่เดี๋ยวจะย่อยให้ดูนะว่าย่อยเป็นแบบไหนนะ ก็ไม่มีอะไรก็ ง่ายๆเลยเพื่อนๆเผลอๆจะได้ย่อยสายนี้ด้วยนะเนี่ย <laughs> สายไม้ นะนี่นะ รอบนี้เน้นแต่หญ้าเลยเพื่อนๆมีเพื่อนถามหลายคนว่า อย่างอื่นได้ไหมไม่ใช่กระถิน ได้ เนี่ยวิธีการย่อยก็แบบนี้เพื่อนๆ ทำไปหลายคลิปแล้วนะปุ๋ยหมักพืชสดนะแต่ว่า ส่วนใหญ่จะใช้กระถิน หญ้าก็มี แต่ไม่บ่อยเท่ากระถินเพราะกระถินมัน น่า ไนโตรเจนน่าจะดีกว่าหญ้าไงแต่ก็ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเพราะว่า กวางตุ้งชุดนู้น ต้องใช้ ปุ๋ยชุดนี้แหละครับ เขาจะแข็งหน่อยแต่ว่า เวลาเราใช้มันจะง่ายไงไปโรยๆแล้วต่อไปเขาก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวเป็นนานวันก็จะเป็นดินไป นี่นะหญ้าสดนะเพื่อนๆมันจะแข็งหน่อยมันเป็นหญ้าพวกหญ้าที่เขาเลี้ยงกระต่ายหญ้าอะไรอ่ะ เป็นขนๆนะ นี่เครื่องย่อยๆมาบ้างแล้วนะ แล้ว เดี๋ยวผมย่อยเสร็จแล้วเราค่อยมาชมกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเพราะไปย่อยทั้งหมดน่าจะไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิด ย่อยเสร็จแล้วช่วงเย็นๆเนี่ยผมจะผสมให้ดูนะ หลังจากที่เรา ย่อยหญ้าเสร็จแล้วนะ นี่เป็นหญ้าสดนะมีเพื่อนๆถามหลายครั้งว่า ถ้าไม่ใช้กระถินใช้อย่างอื่นได้ไหมใช้หญ้าได้ไหมได้หญ้าสดนะ เราจะทำ ปุ๋ยหมักพืชสดเราเน้นไนโตรเจนนะเพราะผักเนี่ยเขาอายุสั้น เราก็เน้นไนโตรเจนเพื่อว่าเร่งให้เขาโตเร็วไนโตรเจนเนี่ยทำให้โตเร็วนะ แล้วเราจะได้เก็บเขามากินไวแต่ถ้าเป็นพืชอื่นมันอาจจะต้องปรับส่วนผสมนะแต่ว่าเราเน้นไนโตรเจนเราก็จะใส่สีเขียว แล้วข้างล่าง ก็มีแกบเก่าอยู่นิดนึงนะข้างล่างนะเดี๋ยวเราจะใส่แกบเก่ากับดำลำนะเพื่อนๆฝนก็ใกล้จะตก นี่เพิ่งจะประมาณ5 โมงนะแล้วก็เมื่อเช้านี่ลมเปลี่ยนทิศแล้วอากาศหนาวจะมานะเพื่อนๆ ปกติ ถ้าเป็นธรรมดานะมันจะ ยังไม่มืดแดดน่าจะอยู่ถึง6 โมงกว่านี่เพิ่งจะ5 โมงนิดๆเองนะ วันนี้วันที่30นะ เดือน10 พ.ศ. 66นะเพื่อนๆเอาลำใส่ก่อนก็ได้ลำนะลำอยู่นี่นะเราเตรียมไว้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะลำนะเพื่อนๆดูนะ โรยลงไปเลยลำนี่ไนโตรเจนสูง ทีนี้เราจะใส่2ตัว3ตัวมีลำแกลบ แล้วก็น้ำปลาหมักนะน้ำกากน้ำตาลนะ แกบก็ฟอสฟอรัสมั้งเท่าที่รู้นะผมก็ไม่ได้นักวิชาการนะ ถ้าแกบดำก็ อะไรอะ โพแทสเซียม นี่เราแกบดิบนะ จะทำให้ดินโป่งด้วยแต่เราไม่ใส่เยอะนะ ใส่เยอะมากไปไม่ดีเดี๋ยว พืชจะเหลือง ไปแล้วนะหนึ่งนะเพื่อนๆ ต้องเร็วคลิปเร็วหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมืดไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนสองนะกากาเอา แล้วเดี๋ยวเราก็ ผสมให้เข้ากัน เห็นนะเพื่อนๆนะว่าทำยังไงนะ เราเอาของมาเตรียมไว้หมดแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนบางคนบอก เน้นแต่คลิปอย่างเดียวพอ บางทีมันไม่ได้มันก็ นี่แหละสไตล์คนซ่อมรถ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วเราลองคนดูก่อนนะ ขอโทษนะคลิปเดินอยู่หรือเปล่า นั่นไป3 นาทีละ โอเค เราก็ น้ำปลาหมักกับกากน้ำตาลนะอยู่ในนี้แล้วผสมไว้แล้วนะ แต่ดูน่าจะไม่รู้จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราราดก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวก็เอาน้ำผสมอีกนะนี่นะ แฉะไปก็ไม่ดีเพราะหญ้านี่มีความชื้นอยู่แล้ว เปิดเลยดีกว่า หมดเลย แล้วก็คนนี่คือกากน้ำตาลนะเพื่อนๆ แค่นี้เองปุ๋ยหมักพืชสด เน้นไนโตรเจนนะ รอบแรกอาจจะไม่ทั่วถึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอบสอง ไม่ยากนะข้างล่างเป็นหญ้านะเพื่อนๆแล้วมีแกบเก่าอยู่นิดนึงนะ เห็นไหมขึ้นมาแล้วดำๆเพราะว่า เมื่อเช้านี้ สับหญ้าไว้แล้ว ถ้ามาสับตอนนี้ไม่ทันแน่เลยเพราะมันใกล้จะมืดแล้วแล้วมืดไวด้วยนะเนี่ย นี่นะเพื่อนๆเห็นไหมแกบเก่า ผสมได้นะ คนให้มันเข้ากัน ไม่ยากนะ ต้องระวังสายเดี๋ยวสายล้มขอโทษทีนะเพื่อนๆล้มเดี๋ยวสายล้ม โทรศัพท์ล้ม ไกลค่ำด้วยจริงต้องเร่งใหญ่เลย สีเขียวนะหญ้านะรอบนี้เป็นหญ้าอย่างเดียวนะเพื่อนๆไม่มีกระถินเลยนะ ทำให้เห็นแล้วว่าหญ้าก็ใช้ได้นะเพื่อนๆหญ้าสดนะหญ้าสด ถ้าหญ้าแห้งมันจะ ไม่มีไนโตรเจนแล้ว ผักมันจะไม่โต เราต้องเน้นผักโต นี่ละนี่ละ นี่แหละปุ๋ยหมักพืชสด เน้นไนโตรเจนนะเพื่อนๆ แค่นี้เองไม่มีอะไร ไม่อยากให้คลิปยาวมากเพราะว่ามันก็ทำไม่ยากนะเพื่อนๆจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง มี หญ้าสับนะแล้วก็แกบดิบ แล้วก็มีแกบเก่าอยู่ข้างล่างด้วยก็คิดว่า มีหญ้าแล้วมีแกบแล้วก็มีลำอ่อนนะ ลำละเอียด แล้วก็ กากน้ำตาลสำคัญมากนะกากน้ำตาลต้องมีความหวาน จุลินทรีย์ในอากาศมันได้ลงมากินความหวานมันจะเกิดราขาวและราขาวนี่จะทำให้เกิดขบวนการย่อยจะเกิดความร้อน เกิดความร้อนจะเกิดราขาวนะ เป็นสิ่งที่พืชชอบมากเลยราขาวถ้ามีราขาวเยอะๆนี่แสดงว่าไนโตรเจนเนี่ยสูง เราถึงต้องทำบ่อยๆเพราะว่าถ้านานวันไปเนี่ยราขาวมันจะหมดนะเพื่อนๆ ถ้าสัก10 กว่าวันเนี่ย ราขาวจะหมดละ ผักมันจะไม่ค่อยงามแล้วเราถึงต้องเน้นทำบ่อยๆเพราะเราต้องการไนโตรเจนไง ง่ายๆนะ ปุ๋ยหมัก อินทรีย์ 100% นี่หญ้ายังอยู่เลยเพื่อนๆสับไม่หมด เดี๋ยวลองอีกทีนะเพื่อนๆนะ ก็พยายามให้มันเข้าๆกันนะ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็เอาผ้าคลุม เดี๋ยวขอคนอีกทีนะเพื่อนๆ ดูดิมันจะทั่วไหม น่าจะได้แล้วแหละเพราะข้างล่างขึ้นมาข้างบนหมดแล้ว นี่แหละ อีกประมาณ5 วัน 4 หรือ 5 วันเนี่ยมันจะร้อนมากเลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมก็จะคลุมผ้า แล้วก็ เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อกี้ ใครจำได้บ้างว่ามีอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะมันมีกี่อย่างนะ แล้วก็ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศเปลี่ยนแล้วแล้วก็ ถ้าอยากสุขภาพดีต้องปลูกผักกินเองนะปุ๋ยเราก็ทำเองนะไม่มีสารเคมีนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผัก มีอะไรดีๆเราก็มาแบ่งปันกันนะคลิปคงไม่ยาวมากนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ